ความสวยต้องลงทุน ซื้อ light ตัวใหญ่มาเลยจากที่มีแบบตัวเล็กๆ ตอนนี้ก็เอาแบบเต็มหน้าเต็มตาไปเลย งงเหมือนกัน โห ของเขาเยอะเหมือนกันนะ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ประกอบยากสักเท่าไหร่หรอก แต่มันก็เล่นเอางงเหมือนกันนะ อะไรคืออะไรวะ นี่คืออะไรแบบใส่แคมราลงไปใช่ไหม อะไรวะเนี่ย ติดไฟดูก่อน เป็นไงเพื่อน สวยงาม เหมือนไฟเทคเลย อันนี้ก็เริ่มแบบ หน้าก็จะดีขึ้น จากเมื่อก่อนนี้ โอ้ แฟลชแรงมากเลย แสบตา ไม่รู้ไฟเก่าหรือไฟใหม่มันดีกว่ากัน มันก็ทำให้หน้าเราสว่างมากขึ้นหรือเปล่า จะเป็นเหมือนแบบ สตูดิโอแบบ ถ่ายแบบอะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือจะเอาซื้อมา ทำ YouTube ด้วยแล้วก็จะมาแบบแต่งหน้าลูกค้าด้วย เพราะว่าแล้วก็ทำพวกแบบ ทำบราวอะไรเงี้ย เขียนคิ้วแต่ตูคิ้วเอา ก็จะได้แบบไฟมันจะได้ถึงหน่อย เพราะว่า โหจะสีส้มมันก็ โหแสบตามากเลยเพื่อน ไม่รู้ มันคงดีแหละ มันก็เบนได้ด้วยนะ มันก็เบน up and down ได้เหมือนกันนะ ก็คือแบบเอาขึ้นเอาลงได้ ไปถ้าลงตรงเนี้ย เราก็จะเอาลงตรงนี้ได้ ไม่ใช่แม่งหล่นลงไปแล้วนะ ก็เอาตั้งไว้อย่างเงี้ย เวลาแต่งนงแต่งหน้าหรือว่า ทำคิ้วเงี้ย มันก็จะได้ง่ายขึ้น ได้อยู่ได้อยู่ แล้วมันก็จะมีอยู่สองแบบนะ สองแบบก็คือถ้าเราไม่เอาไฟตัวนี้มันก็จะเป็นอีกอันหนึ่งอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูแล้วกันนะ
How you like that?
อะไร
You gon' like that? Da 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 da.
ก็คือมันก็ทำไป เรื่อย
Like that?
ก็ทำเรื่อง
How you like that?
แล้วก็
Da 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 da. Now, look at you, now look at me. Look at you, now look at me.
ก็ได้คนเดียว
Look at you, now look at me. How you like?
ไปขับรถไปก็คุยคนเดียว เดี๋ยวเรามาใส่แบบสีขาวดูบ้างนะ แบบสีขาวมันจะเป็นยังไงลองดู นี่คือลงทุนซื้อมาเลยนะตัวใหญ่เพราะว่าปกตินี้ก็จะซื้อจาก Amazon เนี่ยก็จะแบบ ไม่ซื้อแพงมากอะไรเงี้ย30 เหรียญ19 เหรียญ25 เหรียญตัวนี้แบบเป็นร้อยอ่ะ แล้วปกติเว็บไซต์หนึ่งนี้ก็ประมาณ เกือบ300-400 เหรียญอะ ไม่รู้มันแพงอะไร ใส่ตรงไหนได้ขอใส่ไว้ก่อน หรือใส่ผิดใส่ถูกค่อยว่ากันอีกทีนึง จริงๆมันก็มีแบบเป็นอย่างนี้ให้ เออ อาจจะเป็นแบบนั้น ลองใส่ใหม่ เพราะมันมีตัวนี้ให้ก็น่าจะเป็นแบบตัวแบบป้องกันไฟ อาจจะเป็นแบบสตาร์ทจากตรงนี้ก็ได้นะตัวเอง เห็นไหมชัดเจนปะ เออเพราะมันมีตรงนี้ให้ เออเริ่มฉลาดละ เอาเลนส์ไหนก็ได้อะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเราไปซื้อแบบราคาถูกๆหน่อยเนี่ย มันก็จะแบบมาแบบนั้นแบบไม่ต้อง you ไม่ต้องทำอะไรเลย you แค่แบบ connected ติดไฟ turn on เสร็จละ ตัวนี้มันเหมือนแบบเออ you สามารถปรับแต่งอะไรก็ได้อะเอาสีไฟไหนก็ได้ เอาแรงแค่ไหนก็ได้อะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่ามัน น่าจะคุ้มค่า เฮ้ย ทำไมตัวนี้มันไม่ตรงกันวะ เฮ้ยกูใส่ถูกเนี่ย มันต้องเปิดแบบนิดนึงนะเอออะไรเงี้ยแบบ พอมาใส่ล็อกเก็ตเอออันนี้เริ่มเข้าใจแล้วพอมาใส่เปิดตรงนี้มันนิดนึงนะ แล้วก็ เสียบเข้าไป มันก็จะเข้าล็อกมัน ก็เริ่มฉลาดละอันที่สอง ตอนแรกก็งงอยู่อะ เฮ้ยมันไม่ติดวะ มีการันตีปะวะ พังแล้วคืนตังอะไรเงี้ยเออถ้ามันไม่ติดไม่ต้องไปบังคับมันมากนะเพราะว่ามันอาจจะหักได้เพราะว่ามือเราก็จริง ๆ ก็ไม่ได้หนักนะแต่ว่า เห็นไหม <laughs> พอออกมาแล้วเนี่ย โอเค ได้แล้วแม่ ไหนลองมา test ไฟตรงนี้ดู ลองว่าเป็นยังไง สว่าง จ้าเฉียวโหใหญ่กว่าหน้าอีกอันนี้ก็ได้อยู่นะ ลองดูซิถ้ามาส่องหน้าตัวเอง เฮ้ย ได้ว่ะเพื่อน หน้าขาวมาเชียร์ นี่คือคุยไปนี่ก็แสบตาไปด้วยนะเนี่ย ต้องใส่แว่นกันแดดด้วย ดูแล้ว แล้วแสงตัวนี้ก็ไม่ใช่แบบ LED ที่จะมาแบบทำให้หน้าไม่เหี่ยวอะไรเงี้ย เป็นแบบ red light อะไรเงี้ยก็ไม่ใช่นะ ตัวนี้ก็อาจจะต้องใส่sunscreen นิดนึง เพราะว่า ไฟตัวเนี้ย ไม่ได้ไฟที่แบบเอาไปทำแบบ therapy อะ เป็นไฟที่ทำให้ หน้าก็จะเหี่ยวได้ คือหนังหน้าก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วไง เออนี่ได้อยู่นะ สวยงาม แล้วก็เดี๋ยวค่อย connect กับ แสบตาจริงเพื่อน มันใช่ไหมเนี่ย จริงๆเรามาทำแบบ จะ recommend แบบมาทำแบบ คือถ้าใครเขียนคิ้วอะแต่ตู้ที่บ้านอะไรเงี้ยหรือทำที่ร้านอะไรเงี้ยนะ ก็ใช้ไฟตัวเนี้ยมันก็จะแบบเห็นสีดีอะคือการแต่งหน้าเนี่ยมันจะต้องการที่ใช้ไฟที่มันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า เหมือนไฟข้างนอกอะเพราะว่าเวลาแต่งหน้าเนี่ย มันต้องเห็นแบบไฟจริงๆไงไฟดีๆไงมาเหลืองๆเนี่ยมันก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราก็จะแบบเวลาเขาแต่งเราแต่งหน้าเขาเสร็จเนี่ยเขาออกไปข้างนอกนี่หน้าเขาเหลืองเลย เพราะว่าไฟมันก็ต้องเหมือนแบบ outdoor อะนิดนึงไฟสีขาวอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราเห็นสีได้ชัดมากขึ้น อันนี้ก็ ซื้อมาแล้วเนาะก็ลองใช้ดูก่อนอะลองดูว่าทำวิดีโอต่อไปแล้ว มันจะดีขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็ซื้อมาจากยี่ห้อ เขามาเป็นมาเป็นแบบเลยนะ ของ ตัวเนี้ยไม่ได้โฆษณานะ แต่ว่าเพื่อนๆก็ไปหาเอาเองแล้วกันชื่ออะไรเนี่ย มีนิเวอร์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ มันเป็นของที่นี่อ่ะไม่รู้เป็นของ จีนหรือว่าของอเมริกาแต่ไม่น่าจะใช่นะ มันเป็นของใหม่แบรนด์ใหม่มาก็เลยแบบเออมาลองดูก่อน ซื้อมาแล้วก็ลองใช้ดูนี่จริงๆมี ring light ประมาณ3-4อันแล้วที่บ้าน แต่ว่าก็ จะลองดูแล้วแต่มันก็มีรีโมทมาให้ด้วยนะรีโมทเล็กๆเนี่ยเราก็เอามาใช้ได้มากด แบบมันเป็นแคมราเนาะแล้วก็มากดใช้ได้อะไรเงี้ย มันเป็นของ China จริงด้วย <laughs> เพิ่งเห็น ไม่เป็นไรของ China ใช้ได้นี่ซื้อของจีนกว่าเหมือนกัน มันไม่แพงมาก แต่มาใช้ดูว่าคุณภาพจะเป็นยังไงบ้างเวลาว่าถ่ายวิดีโออะไรเงี้ย พอรู้สึกว่า มันจะสว่างใจมนมากเหมือนว่าเราอยู่ outdoor ใกล้กับ window อะไรประมาณเนี้ยนะ การติดตั้งไม่ได้ยากมาก แล้วมันก็มี instruction ให้นะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีนะ แต่เราขี้เกียจ แล้วก็มีแบบเป็น หลายภาษาด้วยอะไรเงี้ย แต่ก็อ่านไม่ออกสักภาษาหนึ่ง แล้วก็ส่งมาแบบ อันนี้ก็จะเป็นแบบ 18 inches คือสวยแบบคือใหญ่อะใหญ่กว่าที่มีอยู่ที่บ้านแน่ๆ แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีแบบ อุปกรณ์อะไรที่เขามากับในกล่องในบล็อกเนี่ยว่าอะไรที่ใช้ได้แล้วก็จะมีแบบ แต่ว่า tripod stand ค่อนข้างจะแข็งแรงนะกว่าที่เคยซื้อมาแบบจาก Amazon แบบถูกๆเลยอะตัวละ25 9กับ30เหรียญนี่จะ29 30เหรียญนี่ก็จะแบบ จะไม่แพงมากเท่าไหร่ ก็ลองดูแต่รู้สึกร้อนมากตอนนี้หน้าร้อนมาก แบบเหมือนมาอยู่ข้างนอกแล้วแบบ แบบพระอาทิตย์ส่องอะ ร้อนหน้าเหมือนกันนะดีนะใส่ sunscreen ไว้ไม่งั้นก็ หน้าไหม้ไปครึ่งนึง งั้นก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า